ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีครอบครัวเศรษฐี ชื่อ ทารกะ มีอาชีพหาปลา ทารกะมีภรรยาสองคน ชื่อขนิษฐาและขนิษฐี ขนิษฐามีลูกสาวชื่อเอื้อย ส่วนขนิษฐีมีลูกสาวสองคน ชื่ออ้ายและอี้ อ้ายและเอื้อยเป็นลูกสาวคนละแม่ แต่ทั้งสองกลับมีหน้าตาคล้ายคลึงกัน
อุ้ยพี่จ๋า วันนี้มันวันอะไรเนี่ย ร้อนก็ร้อน ตกปลาก็ไม่ได้สักตัวเลย โอ้ย หยุดก่อน แต่ดีนะคะ น้องมีตัวนี้ อุ้ย กันแดดปกปิดบางเบาสบายผิว ต้องกันนี้ เอ้ย ต้องตัวนี้เลยค่ะ นีเวียหลอดสีชมพู ราคาเพียง 149 บาทเองนะคะ ปกปิดแต่บางเบา เอาสิ ฟาดสิคะ
มาแล้ว
พ่อจ๋า แม่อยู่ไหน หนูหาแม่ไม่เจอเลย
โอ้ แม่หนีไปแล้วลูกเอ้ย
แม่ แม่ แม่จ๋า แม่อยู่ไหน
ด้วยผลแห่งความดีทำให้ขนิษฐาเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ ขนิษฐาเป็นห่วงเอื้อย จึงขอให้เทวดาช่วยเหลือ เทวดาก็สงสารจึงเสกให้นางกลายเป็นปลาบู่ทอง
เสียใจจัง ทำไมแม่ต้องหนีไปด้วย
ลูกได้ยินแม่ไหม ลูกได้ยินแม่ไหม
แม่ แม่เหรอจ๊ะ
นี่ลูกคิดถึงแม่ไหมลูกสาว
โอ๊ย หนูคิดถึงแม่มาก แม่เป็นยังไงบ้าง
ก็แม่อะสวยงดงามเนื้อแน่นปักๆ เพราะว่าแม่ใช้หัวอาหารตราข้าวซอยไงล่ะ ถ้าใครอยากซื้อหัวอาหารตามข้าวซอยตามแม่นะ เนื้อแน่นผิวสวยงดงาม คลิกลิงก์ได้เลยจ้า แล้วอย่าจะบอกใครนะ เขามีโปรโมชั่นด้วยล่ะ เรื่องเงินอะอย่าบอกใคร หัวอาหารตราข้าวซอย ถ้าซื้อวันนี้นะ ถ้าซื้อตอนนี้เลยนะ ลด 30% นะลูกสาวแม่ นานๆทีลูกสาว เป็นไงลูก
สบายดีจ้ะแม่ แม่มากินข้าวกับหนูไหม วันนี้หนูเอาปลากระป๋องโรซ่ามา อยากให้แม่ได้ลองกินด้วยกัน
น่ากินจัง
ปลากระป๋องโรซ่า ปลาซาดีน อุดมไปด้วยไอโอดีน แคลเซียม DHA และโอเมก้า 3 ค่ะ
Oh my gosh.
ทำจากน้ำซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศแท้ 100% มีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระจ้ะแม่
โอ้
ฝากบอกด้วยจ้ะว่า ราคาเข้าถึงง่าย หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ทานได้ทุกเพศทุกวัย ราคาแค่ 17 บาทค่ะ
เลิศมาก
ตอนนี้มีโปรโมชั่น 2 แถม 1 หาไม่ได้แล้วนะ ต้องมารีบซื้อแล้วนะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปมาซื้อได้เลยจ้า
เออ พูดถึงก็พูดน่ากินเนาะ แต่มันพูดกับใครวะ เหมือนแม่มันเลยว่ะ
เออ งั้นเราไปฟ้องแม่ดีกว่า
แม่ฉันเห็นอีเอื้อยอ่ะมันพูดกับใครก็ไม่รู้เหมือนพูดกับแม่มัน
ใช่จ้ะแม่
หรือว่าอีเอื้อยแม่มันอ่ะ จะกลับชาติมาเกิดเป็นปลา
ผมมันปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยแล้วพวกแกก็ไปจัดการแม่มัน เอามาทำกับข้าวเย็นนี้ให้มันกินกับพ่อ
โอเคจ้ะแม่ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่อยู่ไหนจ๊ะแม่ขึ้นมาหาเอื้อยหน่อย
เฮ้ยออกไปนะไอ้พวกเชี่ยไอ้ปลาไอ้
สัตว์ตายละเจ้า
พวกโจร
ตายตายดิวะ
กูต้องตายอีปลาโง่
ไปสิ
มาเดี๋ยวฉันจะจับทำอาหาร
อ้าวแล้วแบบนี้จะทำได้เหรอมันมีเกล็ดนะ
ทำได้สิฉันมีที่ถอดเกล็ดอย่างดี Made in Japan วัสดุอย่างดี นี่น้ำหนักเบามาก แถม เนี่ย Made in Japan เนี่ยก็คือ Japan เนี่ยจะเป็นดินแดนวัสดุแร่ปลาอย่างดีเลย น้ำหนักก็เบาลองถือดูสิ
เฮ้ยเบาจริงด้วย
นี่ทำจากทองเหลืองนะ
อุ้ยแบบนี้ต้องแพงแน่เลย
ไม่แพงหรอกแค่49 บาทหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปร้านนู่นนั้นร้านนี้ก็มีทุกร้านแหละ
อืม
มาเดี๋ยวฉันจะถอดเกล็ด นี่จะพ่อปลา
แป๊บนึงได้ลูกพ่อหุงข้าวก่อน
ข้าวของอะไรนะพ่อข้าวสวยสวย
อ๋อข้าวของพ่อเนี่ยจากในนานี่แหละลูกข้าวของพ่อเนี่ยทั้งขาวหอมนุ่มอร่อยด้วยลูก
อยากชิมเลยอ่ะ ราคาเท่าไหร่จ้ะพ่อ
อ๋อไม่แพงเลยลูกราคาแค่กระสอบละ499 บาทถ้าเกิดมีคนมาซื้อหนึ่งกระสอบพ่อแถมให้เลยถ้วยตวงข้าวหนึ่งใบ
ซื้อที่ไหนเนี่ยพ่อ
ซื้อที่ แถวตลาดนี่แหละลูก
อืม มีหาได้ทั่วไปเลยเนาะ
ใช่
ซื้อง่าย
ไม่แพงด้วยลูก
โอเคค่ะ
มาจ้ามาจ้ากินข้าวปลาบู่กับน้ำพริกสิจ้า น้ำพริกแจ่วปลาร้า ปลาร้าสะอาดหมักนานหอมนัวไม่ใส่วัตถุกันเสียเหมาะกับทุกเมนู
ราคาเท่าไหร่ลูกแพงไหม
ไม่แพงเลยจ้ะพ่อตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่กระปุก เพียงละ59 บาทซื้อ3กระปุกแค่150 บาทเท่านั้นเองจ้ะ
นี่จ้ะซุปมะเขือ
โอ้ยน่ากินอีกแล้วเนาะ
ถูกลูก ราคาก็ถูก คุณภาพก็ดี อร่อยด้วยนะ
อ้าวไม่แพงอย่างนี้แล้วแม่
30 บาทเองลูก แบ่งแม่ตัวเองอีสัตว์
อร่อยมาก
อร่อย
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันเกล็ดแม่ฉันนี่ แม่ โอ๊ยไม่น่าเลยแม่ มาเกิดให้หนูเห็นอีกนะแม่
กลับไปเป็นนางฟ้าเช่นเดิม คณิษฐาขอร้องให้เทวดาช่วยเหลือเธออีกครั้ง เทวดาเกิดความสงสารจึงช่วยเสกให้ลงไปเกิดเป็นต้นมะเขือเปราะ
เอ้ย
แม่ แม่เป็นไงบ้าง
แม่สบายดี ตอนที่แม่ไม่อยู่มีใครรังแกลูกหรือเปล่า
ไม่มีจ้ะแม่ ลูกสบายดี
จริงสิ ช่วงเนี้ยมะเขือต้นแม่มันงอกไม่ทันกิน แต่แม่ไปซื้อมาให้ลูกแล้วนะจากเซเว่นอีเลฟเว่นนี่แพ็คละ 69 บาท และตอนนี้เขามีโปรโมชั่น 2 แพ็ค 129 ลูกเอาไปกินนะ
อุ้ยขอบคุณจ้ะแม่
เมื่อกี้อะหนูอะเห็นอีเอื้อยอะนั่งอยู่ตรงต้นมะเขือแล้วก็พูดอีกแล้วอะพูดเหมือนพูดกับแม่เหมือนตอนปลาบู่อะแม่
ว่ามันเริ่มบ้าแล้วจริงจริงมันเริ่มบ้าแล้วเอาทำต้นมะเขือไปเนาะเนาะไปทำต้นมะเขือแล้วเอาต้นมะเขือมาทำซุป
จ้ะ
ใช่ไหมไป
นี่ไงต้นนี้ไง
โอเคงั้นเราจัดการเลย เรียกลูกแล้วเอ้ยลูกเอ้ย
ต้นไม้ไม่เราจะคุยได้อีกเนาะ
เออจริงแตกต่าง
โอ๊ยคลิปแม่น่าสงสารมากเลย
เป็นเรื่องสงสาร
พร้อมอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้แม่กลับมาอยู่กับตนอีกครั้ง เทวดาได้ฟังเรื่องทั้งหมดจึงสงสารแม่ลูกทั้งสอง จึงเสกให้เมล็ดมะเขือกลายเป็นต้นโพเงินโพทอง
แม่ไปอยู่ในวังกับเอื้อยไหม แบบคือเอื้อยได้ไปเป็นเมียกษัตริย์อ่ะ คือแม่ไปอยู่ในวังกับเอื้อยนะ แม่ไปกับเอื้อยนะ แม่ยอมให้พวกทหารเขาไปกับเอื้อยนะแม่
ร้อนไหมร้อนไหม
แล้วแม่ร้อนไหม คือช่วงนี้เข้าหน้าร้อนพอดีอ่ะ คือเอื้อยคิดว่ามันน่าจะร้อนมากเลยนะแบบอากาศไม่ถ่ายเทเลยนะ
แม่มีนี่ร่มกันแดดขนาดใหญ่ กันฝนเคลือบแสง UV 100% ราคาเพียง 350 บาทเอง แถมซื้อตอนนี้ซื้อ 1 แถม 1
โอ้ยหาซื้อได้ที่ไหนเหรอจ๊ะ
ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ราคาเท่าไหร่จ๊ะแม่
350 บาทเอง
โอ้ยราคาดีมากเลยอ่ะโคตรเลิศเลยอ่ะโคตรจึ้งเลยอ่ะทุกคนมาซื้อได้เลยนะ แม่ไปกับเอื้อยนะ
ได้สิลูก
มาขุดได้เลยจ้ะพี่
ต้นไม้ต้นเนี้ยมันสวยมากเลยเนี่ย เจ้ามาขุดให้ข้าหน่อยสิเนี่ย
ได้เลยท่าน
ใบเงินใบทองซะด้วย รีบขุดเลยเร็ว
ไม่ร้องเลย
เออ รีบขุดเลย
ไม่ร้องเลย ไม่ร้องเลย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ท่าน
เจ็บจัง
พลั่วอะไรเนี่ย ทำไมขุดดีจัง
มานี่ ข้าจะบอก นี่
อุ๊ย
พลั่วไฟฟ้า เป็นพลั่วที่ขุดได้ดีมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
มีใบเลื่อยตรงนี้ด้วย
โอ้
เนี่ย เจ้าจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันเลื่อยเลย
เลื่อยเลย
เป็นพลั่วไฟฟ้า คือเปิดไว้นี่คือแบบได้เลย แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ตอนนี้เท่านั้นเลย
เท่าไหร่
690 บาท
อุ๊ย ถูกนะเนี่ย
ลดจาก 1,200 แถมอะไรรู้ไหมครับ แถมอะไรรู้ไหม แถมสายชาร์จด้วย เพราะว่าเป็นพลั่วไฟฟ้าแน่นอนว่าต้องมีสายชาร์จ
ใช่
แล้วก็มีพลั่วสำรองด้วย มีใบมีดสำรอง เจ้าว่าคุ้มไหม
คุ้ม คุ้มมากเลย
คุ้มแล้วทำไง
คุ้มแล้ว
ขุดต่อ ซื้อดิ ขุดต่อ นี่ครับ ไปตามกันนะครับ ไปซื้อนะครับ พลั่วไฟฟ้านะครับ 690 บาท แถมสายชาร์จครับ จัดครับ จัด จัด จัด